ทุกคนในตลาดตะโกนลั่น ไอ้หลงขโมยกระเป๋า เมื่อเจ้าหลงหมาจรจัดสภาพมอมแมม คาบกระเป๋าเงินหนังใบเก่า พุ่งเข้าใส่คุณป้าคนหนึ่ง ที่กำลังเดินจ่ายตลาดด้วยความเร็ว แม่ค้าหลายคนรีบวิ่งตามหวังจะแย่งคืน เพราะคิดว่ามันเป็นหมาหัวขโมย แต่เจ้าหลงกลับหยุดนิ่ง แล้ววางกระเป๋าใบนั้นลงแทบเท้าคุณป้า แววตาที่หม่นหมองของมันจ้องมองเธอด้วยความหวังที่สั่นคลอน จนคนรอบข้างเริ่มเงียบกริบ คุณป้าหยิบกระเป๋าขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา เธอจำรอยถลอกตรงมุมได้ทันที เพราะมันเป็นกระเป๋าของสามีเธอที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน เมื่อเปิดออกดูข้างในกลับไม่มีเงินสักบาท มีเพียงรูปถ่ายใบเก่าหนึ่งใบ ที่เป็นรูปสามีเธอกำลังโอบกอดลูกหมาตัวน้อย ที่มีแต้มสีขาวที่หน้าอกเหมือนเจ้าหลงเป๊ะๆ วินาทีนั้นความจริงที่แสนลึกซึ้งก็ถูกเปิดเผย เจ้าหลงไม่ได้ขโมย แต่มันเก็บรักษาสิ่งสุดท้ายของเจ้าของที่มันรักที่สุดเอาไว้ และเฝ้าตามหาคนในครอบครัว จากกลิ่นที่คุ้นเคยมาตลอดหลายปี เพื่อส่งคืนของชิ้นนี้ให้ถึงมือ ท่ามกลางเสียงสะอื้นของคนทั้งตลาด คุณป้าโผเข้ากอดหมาจรจัดตัวนั้น พร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เพราะในที่สุดเพื่อนรักที่ซื่อสัตย์ที่สุดก็ได้กลับบ้านเสียที และไม่ต้องรอคอยอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว